มันตกลบลบมันอย่างบ่กินเย็นเพราะว่ามันก็ฟัง เนี่ยเดือนเดือน
เย็นๆก็บ่กินบ่
มันบ่ยันแล้วมันก็กิน มาเห็ดมื่น
ได้กระปู
โอ้ย
โอ้มันคือมีแต่ตัวน้อยๆแน่ล่ะ
มันบ่มีตัวใหญ่นะเดี๋ยวเนี้มันเป็นจังไดสมเพราะว่า
เอ๊ะเขา
ปลาตะเพียนผา คุรามบ่เคยมีก่อนเดี๋ยวนี้
คันว่าเขามา
ดูเขา
ซ่อนมาหั่นก็บ่
นอกมันเลย
เอ๊ะมันสิมีตินอกทางเนี้ย
กูมีกันจี ไก่บ้านน่ะ
บ่ มาลักนอกอยู่หั่นน่ะเนาะ
แล้วก็เคยมา ไม่เคยเห็น
เฮ้ย
ทั้งยาเป็นไหน
เนี่ยหางพูนได้กันอยู่ ได้ดึงกันอยู่
แกะบ้านก่อน
ครับ
มันดุมมากันอยู่ขึ้น
นี่
เอออย่ามาลักติดความมือ
นี่ นี่ ปลากินบ่รู้สึกอ่ะ
มันบ่ค่อยกิน
เอาอันโฮมไปติ๊กกันเด้อ ลูกปลากด โต <laughs> ยาย
เออ อันเออ
โต
อันนั้นเป็นลูกคอกก่อยายก็เคยได้
อ้าวมันกินเข้ามาได้เนาะวะ
ได้นะอันพวกกบเลยเว้ย
โอ้
ยายเคยได้แล้วเด็ก
กะคักเนาะวะ
ยายเสดียน ยานี่มันก็กิน อันปลากดน้อยกับปลาขะแยงน้อย
ครับ โอ้น้อยกว่า โอ้น้อยกว่านิ้วก้อยตั้งหลาย
โอ้อันนี้มันปู
โอ้
เดี๋ยวละ
มันไตไหมเหรอ ไตไหม
นี่นะมันหนีบตูด
เนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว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  ปูก็เอา
เอาเบิดนะ
ไปเจียวแซ่บดี
มันแล้วก็
ครับ เจียวแซ่บดี
เลยก็ว่าไปปิดจ้ามันเนี่ยหยังมันเอาใส่กระติกมันตายเบิดเนาะมันถึกน้ำแข็งเนาะ บ่ ยันบ่ตาย
น็อกไทยเปิดครับ แป๊บเดียวมันหั่น
เดี๋ยวนะตายเนาะ
นะ คือปลาหั่นปลาหลดพวกปลาหลดปลาอย่างนั้นผมเอาใส่กระติก น็อกน้ำแข็งก่อนก่อนผมจะปลดมันนะ แป๊บเดียว
<laughs> จันดี
<laughs> เพราะสั้นมันดิ้นไหล
เอาผ้าแนวจับ ปลาหลดนะจัง
บ่มีผ้าบ่มีอย่างเด็ดล่ะ
นายมันจังบ่ปัก
เออ
ปลาเค็งปลาหลดนี่นายมันปักเก่งที่ไหน
เอา หัวเอ้าบ่มีผ้าบ่มีหยังเอ้าน็อกน้ำแข็งนี่นะ
<laughs> ก็มื่นที่ตายเนี่ยปลาหลุดนะ
ครับ
ไปกลัวก็จะยากหลาย
แม่น
กดไว้ ถ้ากดไว้ให้มันจับเอา เวลา
มื่นดึดมื่นดึดเนี่ย มีดบ่คมได้แท้นี่อย่าหวัง
ตัดหัวทิ่ม ตัดหัวทิ่ม แล้วก็ เนี่ย เอ้ย อยากได้ปลาหลุดนั่นนะเนี่ย ปลาค่อก็บ่กิน ปลาหลุดก็บ่กินเนาะ
ปลาหลุดก็บ่กินติ
ตาเด้เอากอด เอาปลาหลุดที่กิน เขาก็ได้กระติกฟังนั้นของพ่อเพิ่น ติกวังน้ำแห้งใหม่ๆ หั่น ครับ ได้อยู่ค่ะ
เอาโล
บ่ค่อยมีคนมาดอกเดี๋ยวนี้
ป่ามันเริ่มหั่นแล้ว
บ่ค่อยกิน แล้วก็ไป เขาไป ห้องค่อยแด่ ไปให้กันเต้นแด่ อิหยังกัน
นี่ ตัวปลา
ตัวปลาเนาะ มีแต่ปลาอันนี้น่ะ ปลาขาวหางแดง
นี่
ตัวหางแดงๆ นะ
ตัวใหญ่กว่านี้ได้เถอะเนาะ
มีแต่รุ่นนี้แหละ
เนาะ
ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
แซ่บคือกัน ยาย
แซ่บ
แซ่บคือกัน
ได้น้อยหลาย ตัวน้อยหลาย
ดีกว่าบ่ได้
ปลาตะเพียนนั่นมันว่ามันตัวใหญ่ดีเด้
โอ้ มันเรียกเอาได้คือกับเรียกกับร้านค้านี่ก็บ่แม่นแล้วเนาะ
น่ะ มันก็เรียกบ่ได้จังว่า
นั่นน่ะ
ได้ปูก็เอา ได้ปลาก็เอา
ฟางเรียกอยู่บ่ได้กินจ้อย
บ่ได้กินจ้อย
เนาะ เอ้า ปลาน้อยบ่เอา เอาปล่อยเอาดิ เอ้า ปลาบ่ลงกระติกจักเทื่อ
เขาลงคลิปมันบ้านเขาเลี้ยงเขาไปตก ตัวน้อยเขาบ่เอา
บ่เอา เขาเป็นนักตกปลา เขามีงานมีการเฮ็ดของเขา บางคนเขาไปตกเล่น ตกแล้วก็ปล่อย
ปันปันกับขวางไปตก เขาจะปลานิลปลาในทั้งเนี่ย กาญจนบุรีทั้งเนี่ย ลงคลิป ปลาเขาเราธรรมชาติ ตกพันไม้ไผ่ มีแต่ปลานิลซ้ำฝ่ามือฝ่ามือนะ
ครับ เขาเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดหัวอาหารโยนลงไปก็เป็นก้อนก็
บ่ มันเอาเหยื่อไส้เดือน
เหรอ
เบิ่งแต่ของมันน่ะ คนตกปลา
เขารู้แหล่งปลานิล แหล่ง
อันเขามีอ่างเก็บน้ำนี่
หั่นนะ
หั่น
เขารู้ว่าบ่อนใดมันมี เขาก็เลยไปลงบ่อนหั่นเลย
ปลานิล ปลาใน ปลาชะโด
เอ๊ะ มีอยู่หรือปลาชะโด ไอ้ปลานิลนะ อันปลาชะโดหลายอะ
มีอยู่ก่อ
เด้อ
เมืองเขาน่ะ
ปากห้วยขอนแก่นมันคือบ่มีปลานิลเนาะ
ปลาชะโดหลายติ
ปลาชะโดหลาย ถึงปลาชะโด ถึงปลากายนั่นล่ะ
อัน
กินปลา ปลากินเนื้อน่ะ
บ่มีปลาชะโดหลายๆ ปลานิล เขาได้เอานักล่าไปล่า
โอ้ บ่เบิดดอก
ออกก่อ
บ่เบิดดอก
อันห้วยใหญ่กว่า แก่นห้วย
เขื่อนห้วยใหญ่ เออ ห้วยใหญ่นี่ปลานิลตัวละ 3 โลก็มี ก็มีว่าแม่นติ
มี
เห็นหมู่ม้งมาว่ามาคุยให้ฟังอยู่
ยายมีผู้พาไป ไปกันอยู่พุ้นน่ะ ปลาลาดก็มีปลานิลก็มี
อันน่ะ ปลานิลตัวละ 3 โลกว่า หมู่ม้ง ไอ้ภูทับเบิกมาเว้าให้ฟังนะ
ปลาชะโดนี่น่ะ เขาไปยิงเอาในน้ำจ้ะ
ล่าเท่าใดก็บ่เบิดดอก ผมเห็นเทื่อนึงอยู่ห้วยบ้านผมเนาะ โอ้โห ฝูงบักใหญ่เด้อ
มันเต็มวังนี่แหละ
ฮะ
ฝูงนึงนะ อันลูกคอกมันนะ
โอ้โห
หลายแท้
มัน
ๆ มันออกแม่ได้ลูกมา
สุดยอดแท้
ปลานิลปลาในให้มันเอาปล่อยบ่หยุดบ่ไหว
เอาเบ็ดไปหย่อนให้กินก็บ่กินเด้อ
บ่
เอ๊ะ
อันจังอังไก่อีสานของเขาตรงเอาลูกคอกปลาชะโดเนาะ เขาได้บาทละ 4 โล 5 โล
มันบ่ เนื้อมันบ่แซ่บยาย ปลาชะโด
ยายว่าตากแดด
แม่น เฮ็ดเนื้อแดดเดียวแล้วก็เฮ็ดส้ม สองอย่างนี่น่ะ สิน่ากินเด้ ผมเคยเอาไปเผาเทื่อนึง บ่รู้อ่ะ ผมไปเผาเทื่อนึง กินคำเดียว โอ้โห สู้บ่ไหว <laughs> สู้บ่ไหวแท้ เอ๊ะวะ ปลาโตส่ำเหง้าแขนนี่นะเนี่ย โตใหญ่นะ เผา
เป็น 2 โล เป็นโล 2 โลกว่า
10 โลก็มี
ยายมันได้ 2 โล
อันนั้น บ่ว่างูดอกล่ะ <laughs> หัวมันคืองูเหรอ